คุยกันยามเช้าวันนี้มาคุยกับแท็กซี่จิตอาสาคนหนุ่มหัวใจหล่อเจ้าของฉายาเดี่ยวอุ้มบุญคุณสุวรรณฉัตร พรหมชาติครับ อ้าวสวัสดีครับคุณเดี่ยวครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับพี่กฤษณะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้นี่ แม่ไม่เจอกันหลายปีติดตามแต่ในเฟซนี่แหละครับรถที่ยัง
<laughs> ครับ <laughs> ครับ
ใช้งานนี่เห็นบอกโอ้โหเรตติ้งกระฉูดเลยตอนนี้
จากคันเล็กนั่นก็คือถวายวัดไปครั้งก่อนที่เมื่อกี่ปีแล้วที่คุณกฤษณะมา
โอ้หลายปีแล้วเจอคุณเดี่ยวนี่นะครับ
<laughs> ครับ
นี่คันใหม่แล้วนะครับ
คันนี้ก็ได้จากคุณต๊อดปิติพิรมภักดีเบียร์สิงห์ก็โมทนาสาธุให้ฟรีๆมาครับฟรีๆมา
โอ้นี่ครับ ทำให้การทำงานช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะมากมายเนี่ยมัน
ครับ ครับแล้ว ครับ
คล่องตัวขึ้น
ครับแล้วการอุ้มคนป่วยที่ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆสูงๆอะไรอย่างเงี้ยขึ้นรถลงรถก็สะดวกขึ้นจาก
อ่า
เบาะสไลด์ก็คืออุเทนถวายรุ่นหกหนึ่งคุณณัฐวุฒิได้บริจาคให้ฟรีๆมาตัวนี้ก็คือตัวที่สองแล้วครับ
แล้วโอ้เอ๊ะเดี๋ยวคุณเดี่ยวทุกวันนี้นี่เจอกันเมื่อห้าปีก่อนนี่แล้วก็อุ้ม
ครับ
อุ้มทุกวันตอนนี้ยังอุ้มอยู่
ครับก็ยังยังอุ้มเหมือนเดิมยังอุ้มเหมือนเดิมครับ
โอ้โห
ครับก็จะสะดวกขึ้นหน่อยตรงที่ว่าตอนนี้มีรถเข็นที่ติดท้ายรถตลอดเวลาที่ปรับเอนนอนได้เมื่อเราไปอุ้มคนป่วยที่นอนติดเตียงในชุมชนหรือตามตึกต่างๆหรือในซอยลึกๆแต่ก่อนต้องอุ้มออกมาไกลบางทีอุ้มออกมาเกือบกิโล
อ๋อ ครับ โอ้นี่ครับอ่ะดูครับนี่ฮะ
<laughs> ตอนนี้ก็จะสะดวกขึ้นครับ
รถนี่สติ๊กเกอร์ข้อความข้างรถก็ยังเหมือนเดิมนะครับเอ๊ะหรือมากกว่าเดิม
ครับ ครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ครับเหมือนเดิมทุกอย่าง
<laughs> คนพิการอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับครับ
ขึ้นฟรีช่วยอีกนะไม่ได้ขึ้นฟรีอย่างเดียวนะ
ขึ้นฟรีหมด ครับ ที่บอกว่าข้างรถนะคนจนขาดเงินขาดรถขาดคนอุ้มคนรวยมีรถขาดคนขับขาดคนอุ้มลูกหลานไม่ว่างในบ้านมีแต่ผู้หญิงนะฮะหรือว่าอุ้มไม่ไหวบริการฟรีบางคนก็ในบ้านก็มีแต่เด็กๆบางบ้านก็ลูกหลานก็
โอ้
ไปทำงานอะไรมีแต่คนป่วย
คุณเดี่ยวก็ไปช่วยอีก
ก็อุ้มส่งนี่คือทั้งไปและกลับฮะทั้งไปและกลับเลย
โอ้ โอ้อ๋อไม่ได้ไปส่งอย่างเดียวนะ
ครับใครรักษาเสร็จก่อนรับกลับก่อนแล้วบางวันจองคิวไว้สามคนสี่คนบางทีหลงมาอีกสองสามคนบางวันอุ้มสูงสุดนี่ห้าถึงหกคน
โอ้โห
บางทีอุ้มขึ้นชั้นห้า
ไม่จะโทษนี่คือการทำงานปัจจุบันยังทำคนเดียวเป็นหลัก
แล้วก็อุ้มลง อุ้มขึ้นอุ้มลง คน
คืออุ้มนี่นะ
อุ้มนี่ยังต้องทำคนเดียวเป็นหลักครับแต่ตอนนี้ก็ได้ภรรยาคุณหมอจำเนียนนี่ก็เข้ามาช่วยเรื่อง
อ๋อ อ๋อ
ดูสิทธิของคนป่วยรับช่วยรับรองความพิการ
โอ้มาเป็นกองหนุนกำลังเสริม
ครับช่วยใส่สายฟิตอาหารแล้วก็ช่วยเป็นกองหนุนในการเขาเรียกว่าอ่าไปไปด้วยกันเหมือนกับมีคู่หูแล้วแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
อย่างน้อยๆมันก็แต่ก่อนผมไปไหนก็ไปคนเดียวตอนนี้ก็มีคุณหมอมาช่วย <laughs> ครับ
ฉายเดี่ยวเหมือนชื่อเลยนะแต่ยังอุ้มยังอุ้มคนเดียวโอ้โห
อุ้มอุ้มยังต้องอุ้มคนเดียวเพราะว่า
ไอ้โทษแล้วมันไม่มีผลต่อหลังต่อสุขภาพต่อ
กล้ามเนื้ออักเสบเพราะว่าเราพยายาม save เรื่องกระดูกหลังเรื่องการยกการย่อเข่าย่อตัวหรือการใช้กล้ามเนื้อเป็นหลักคือ
อืม
ถ้าเราจะใช้โค้งตัวอะไรหลังก็อาจจะเสียได้เพราะฉะนั้นเวลาปวดหรือว่าอักเสบเป็นเรื่องธรรมดาคือกล้ามเนื้อแต่เรื่องกระดูกเนี่ยพยายามรักษาไว้ก็จะใส่ตัวรัดทุกครั้งแล้วก็เวลาอุ้มนี่เราก็พยายามเรื่องการโค้งตัวหรือการอะไรต้องระวัง
อืม อาจจะไปคุยต่อข้างในวันนี้ก็นี่ขออนุญาตมาเนี่ยเที่ยวชม
เรื่องรถเข็นด้วย <laughs> ครับ ครับ ครับ
บ้าน
ครับ
คุณเดี่ยวนะครับ
ครับนี่ก็เป็นบ้านเก่าที่ซื้อมาแล้วมาทำใหม่ประตู้เชื่อมเองหลังคาทำเองแล้วก็พื้นนี้เทสูงขึ้นก็เพราะว่าหนีน้ำเพราะว่าพ่อกับน้องชายกับแม่มาอยู่เกือบเดือนนะก็ช่วยกันทำ
โอ อ๋อ โอ้ อ่าต้องแข็งขึ้นนะนี่ครับทางลาดนี่โอ้เข้ามาก็เจอลงจากรถอ่ะสวัสดีครับคุณหมอจำเนียนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ Krisana ค่ะค่ะ
นี่นี่ครับ
ครับ
นี่ต้องเรียกว่าคู่บุญของคุณเดี่ยวอุ้มบุญจริง
ครับครับครับ
ค่ะ
ๆคุณหมอจำเนียนนี่ก็เป็นภรรยา
ครับ
นะครับแล้วก็เขาบอกอย่างที่บอกนะภรรยานี่นอกจากเป็นคู่ทุกข์คู่ยาก
ครับ
ก็นี่คือคู่บุญเลยนะคุณเดี่ยวฮะ
ครับถึงจะอายุห่างกันเก้าปีแต่ก็คิดเหมือนกันทำเหมือนกันมีจิตเมตตาเอื้อเฟื้อ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
เผื่อแผ่เหมือนกันแล้วคุณหมอนี่ก็เหมือนเป็นกำลังเสริมเสริมตรงที่ว่าเหมือนเราเหมือนเสือแล้วเหมือนเสือติดปีกเลยเพราะว่าช่วยใส่สายเวชอาหารช่วยดูเรื่องสิทธิต่างๆเรื่องเบี้ยคนพิการอะไร
อ่า โอ้โหนี่ สุดยอดนะนี่อ๋อเป็นไงคุณหมอครับตอนนี้
ไป
ค่ะ
ไป ช่วยคุณเดี่ยวอุ้มไปดูคนป่วยคนยากจนคนด้อย
<laughs>
ก็
โอกาสทุกวันไหมครับเนี่ยฮะ
ค่ะก็ไปทุกวันทุกนัดแล้วก็ไปช่วยในสิ่งที่ที่ทำได้ค่ะอ่าตั้งแต่เป็นตากล้องบ้างช่วยเอ่อแนะนำคนไข้ช่วยดูยาให้คนไข้ช่วยใส่สายบางคนก็คนไข้ดึงสายอาหาร
อ๋อ อ๋อ โอ้ทำทุกอย่างเลยฮะอ๋อแล้วที่
ครับครับ
<laughs> ค่ะ
Facebook ที่มีการถ่ายทอด Facebook เวลาคุณเดี่ยวไปช่วยคนป่วยคน
ครับ ครับ
ค่ะ
แก่
ครับครับ
ค่ะ
คนพิการที่ไหนเวลาอุ้มนี่
ครับ ครับ
ค่ะ
ฝีมือคุณหมอช่วยถ่ายด้วยนะ
ครับนั่นนั่นก็
ค่ะ
บางที
เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราไปแล้วลูกหลานคนป่วยไม่ติดปัญหาเรื่องการอ่าออกสื่อแล้วก็บางครั้งแต่ก่อนผมไปคนเดียวก็มีลูกหลานคนป่วยช่วยถ่ายให้
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วมีผู้ป่วยอยู่บางส่วนก็คือไม่อยากให้คนเห็นตอนที่ตัวเองนอนติดเตียงเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบ
อันนี้เราก็จะเผยแพร่ไม่ได้
อันนี้เราก็ไม่เผยแพร่เราก็ช่วยจนตายหนีจากเช่นกับ
เออ อ๋อ เข้ามาในบ้านคุณเดียวนะครับ
ครับ
เข้ามาก็เจอมุมนี่มุมอะไรมุมรับแขกครับ
ครับเป็นมุมทั้งรับแขกทั้งถ้าไม่มีแขกก็นอนตรงนี้เลย
โอ้โหนี่มุมอเนกประสงค์นะฮะเอานี่เป็นห้องนอนด้วยอ่ะแล้วเนี่ย
<laughs> ในห้องก็ในห้องก็จะเก็บของคนพิการ
อันนี้ห้องอะไรฮะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตดูนะเนี่ยห้องอะไรฮะเนี่ย
ห้อง ครับครับ ห้องนี้ก็เก็บของ
โอ้โหเนี่ย
บริจาคที่คนใจบุญบริจาคมากับคน
อ่าเดี๋ยวคุณหมอเข้าไปด้วยนะครับเนี่ย
ค่ะค่ะ
ครับกับคนที่เขาจากไปแล้วเขาบริจาคมาครับ
อ่า คุณเดี่ยวไปช่วยคนเยอะแยะมากมายเลยนะโดยเฉพาะคนป่วย
ครับ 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 ครับแล้วก็มี
คนแก่คนพิการก็เขาเขารู้ข่าวก็เอาของมาบริจาค
ครับ ครับมีแพ
ค่ะ
แพมเพิร์สก็เยอะนะแพมเพิร์ส
มเพิร์ส ครับแพมเพิร์สแผ่นรองแล้วก็
ค่ะ
เออ
มีเครื่องผลิตหายใจมีเครื่อง
ของ
suction นะครับแล้วก็มีอ่าอุปกรณ์ต่างๆเขาเรียกว่าถุงมือด้วยสำลี
ถุงมือสำลี
อ๋อ
ทำ
อุปกรณ์ทำ
นี่ครบเลยนะนี่ยิ่ง
แผลอะไรด้วยครับ
แผลของ
ได้คุณหมอมาช่วยนี่จัดอย่าง
ครับ
ค่ะ
ดีแบบเหมือน
ครับ
ค่ะก็
อยู่โรงพยาบาลเลยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนั่นหมายความว่าคุณเดี่ยวไม่ใช่แค่ไปช่วยอุ้มหรือไปรับส่งเขานี่ฮะ
ครับครับ เป็นสะพานบุญ
มีอุปกรณ์เขาด้วย
<laughs> ครับก็ไปดูแล้วว่าถ้าคนไหนที่เขาไม่มีอ่าเขาเรียกว่าที่ที่นอนเนี่ย เราก็จัดที่นอนให้
อ๋อ อ่าแล้วห้องติดกันนี่ก็เห็นบอกว่าแต่เดิมเป็นห้องนอนคุณเดี่ยวจริงๆอะคุณหมอแต่ตอนนี้เป็นไงครับเนี่ยฮะ
ครับ ครับ ห้องนอน <laughs> ครับพอมีของเยอะก็ไปนอนข้างนอกเอาแล้วก็เอาของมาเก็บก็จะมีหมอนครับมีที่นอนเป็นชุดครับแล้ว
ค่ะมี
อันนี้คือที่เขาบริจาคมาให้คุณเดี่ยวไปมอบต่อเนี่ยนะ
ก็ บริจาคมา บริษัทนูโวนไม่อั้นเลยโดยที่ให้มาแล้วหกชุดบริจาคไปแล้วสองชุดก็เหลืออยู่สี่ชุดอันนี้สามารถนอนได้เป็นสิบสิบปีแล้วก็
อ๋อ อันนี้ไปให้ใครนะไอ้พวกเนี้ย
ผู้ป่วยที่เราไปอุ้มแล้วยากจนแล้วนอนติดพื้นนอนติดพื้นกระดานนอนติดพื้นปูนแล้วก็ดูแล้วเขาเรียกว่าบางคนอาจจะ
อ๋อ
เพิ่งป่วยแล้วก็ดูแล้วฐานะยากจนเราก็จะจัดให้เลย โดยเฉพาะที่เราต้องคัดกรองเพราะเวลาเราไปช่วยเหลือคนป่วยแม้กระทั่งคนป่วยที่เรายังไม่เคยไปอุ้มถ้าขอเข้ามาในกรุงเทพกับปริมณฑลเราก็จะไปดูถึงบ้านว่าจนจริงไหมถ้าจนจริงก็บริจาคให้
อ๋อ
ครับก็มีบริจาคตอนนี้ก็มี ที่นอนลมแล้วก็ที่นอนแบบเป็นแบบมาตรฐานอย่างนี้เช็ดตัวได้บนบนที่นอนได้มีที่นอนลมมีรถเข็นมีแพมเพิร์สมีแผ่นรอง
อ่า
มีอุปกรณ์ทำแผลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รถเข็นนี่ก็ถ้าคนที่เขาเรียกว่าอยากค้าขายแต่แขนสองข้างยังได้แต่ขาสองข้างใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยแบบโยกได้เราก็มีให้
โอ้โหนี่ครับ
ก็จะไปสั่งจากโรงงานให้โดยที่ผู้ใจบุญที่เขาอยู่ต่างประเทศสนับสนุน
นี่ ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกับคุณเดี่ยวแล้วก็คุณหมอจำเนียนนะ
ครับ <laughs> ครับ